สารช่างประสานผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ รถไถผม L45 คลัตช์แข็งจังเลยครับ อ๋อคลัตช์แข็งนะครับคลัตช์แข็งนี้เกิดจากการใช้งานไปสักพักหนึ่งคลัตช์มันเกิดการสึกหรอ มันทำให้คลัตช์เราแข็งขึ้น ต้องทำยังไงครับที่จะช่วยให้คลัตช์เรายืดอายุการใช้งานก็คือนะครับหนึ่งเราพยายามอย่าเอาเท้าไปแช่ที่แป้นเหยียบคลัตช์นะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คลัตช์เราลื่นแล้วก็ชำรุดเสียหายได้นะครับ วิธีการแก้ไขเราต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ มันถึงจะนิ่มนะครับ หรือ ผมก็มีตัวช่วยเสริมคลัตช์นิ่มก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะใช้ได้เฉพาะรุ่น L45 47 L50 แล้วก็ M5000 M6040 เท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นอื่นนะครับสำหรับรุ่นอื่นถ้ามันแข็งเราก็ ต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่มันถึงจะนิ่มนะครับ แต่ถามว่าคลัตช์แข็งยังใช้งานได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ถ้าใครต้องการให้มันนิ่ม หมายถึงใครต้องการที่ให้มันนิ่มนะครับ เราต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ แล้วใส่อุปกรณ์เสริมคลัตช์นิ่มไป มันยังไม่หายยังไม่นิ่มขึ้น มันเกิดจากอะไรครับ ถ้าเปลี่ยน แผ่นคลัตช์แล้วไม่หายล่ะครับ แสดงว่ามึงแก่ครับ